เป็นงัวบ้านเฮาค่ะ บ่แม่นงัวพันธุ์ บ่แม่นงัวขุนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตอนใหญ่ๆ ไปเลย น้ำลายแตกค่ะพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับอีสาน family กินแบบบ้านๆ มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิพามากิน 30 กีบ หรือว่าผ้าขี้ริ้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ได้มาเป็นแผ่นบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นลวกสุกมาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้จังหวัดอุบลติดหนึ่งในหั้นเนาะค่ะ ขึ้นชื่อโรคแอนแทรกซ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยบ่ทันกล้ากินดิบเนาะค่ะ ซอมเบิ่งอีกจักคราวก่อนเนาะค่ะ ว่าโรคนี้จะระบาดต่อบ่เนาะค่ะ เป็นโรคที่ระบาดอยู่ในประเทศลาวในตอนนี้เนาะค่ะ ทางครอบครัวก็เลยบ่อยากให้กินดิบค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยได้ลวกสุกมาเนาะค่ะ ผักแกล้มก็สิมีผักบ้านๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นผักอีเลิศ แล้วก็ดอกโหระพาค่ะพี่น้อง มีบักเขือม่วงเนาะค่ะ บักเขือ เขือลายหลอดไฟ มีบักแข้ง แล้วก็บักถั่วค่ะ มาค่ะ แซ่บๆ นำกัน ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินงัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็สิเป็นแจ่วขี้เพี้ยของเฮาค่ะพี่น้อง แจ่วดี แจ่วขี้เพี้ยขมๆ เนาะค่ะนี่ หอมค่ะพี่น้อง หอมคักแฮง เดี๋ยวบ่ทันได้ใส่ข้าวคั่วค่ะพี่น้องค่ะ กำลังสิใส่ คันใส่ข้าวคั่วมานี่คือ เพิ่นจะเป็นข้าวคั่วเพิ่น มันเป็นไข่ๆ เนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ทันอยากใส่มาเนาะค่ะ มาใส่ตอนกินมันค่อยจะบ่ ข้าวคั่วบ่ไข่ขึ้นแฮง หอมค่ะพี่น้องค่ะ ขมอ่ำล่ำบัด มาแซ่บๆ ลุยเลยค่ะ บ่ทันได้หั่นมา เป็นงัวบ้านเฮาค่ะ บ่แม่นงัวพันธุ์ บ่แม่นงัวขุนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตอนใหญ่ๆ ไปเลย น้ำลายแตกค่ะพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน กระเทียมน้อยบ้านเฮาค่ะ กรุบๆ แซ่บ สุกนี่จะหยาบกว่ากินดิบเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนโตจะมักแบบดิบเด้อค่ะ ทางครอบครัวบ่ทันอยากให้กินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ประเทศลาวระบาดแฮงเนาะค่ะพี่น้อง โรคแอนแทรกซ์เนาะค่ะ น่ากลัวค่ะพี่น้องค่ะ กินสุกก็แซ่บคือกันเนาะค่ะ ว่าแต่เป็นของงัวนี่แซ่บหมดเนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่าจะสุกหรือจะดิบ แจ่วขี้เพี้ย แจ่วดี ขมๆ ค่ะพี่น้อง ขมเข้ากันกับบักแข้ง ห่อผักอีเลิศค่ะพี่น้อง เข้ากัน มื้อนี้บ่มีลูกโดดเด้อค่ะ เพราะว่าเฮ็ดแจ่วมาแบบรสชาติเผ็ดแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอดเลยค่ะ แซ่บ หอมหอมกับเนาะ เทียมน้อยพื้นบ้าน เอาข้าวใส่จักคำเนาะค่ะ ซูชิอีสาน อากาศร้อนอ้าวแฮงค่ะพี่น้องค่ะ ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ ถ้าฝนคู่มื้อคู่เว็น มิดจ้ะพี่น้อง แห้งแล้งแฮง ยำกรุบๆ แซ่บค่ะ มาเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกัน ห่อข้าวค่ะพี่น้องค่ะ คำใหญ่ๆ แผ่นใหญ่คักค่ะ แซ่บ เหือกับพวกเหือค่ะพี่น้องค่ะ ฮ้อนอ้าวแฮง อันนี้ก็จะเป็นไขมันเนาะค่ะ ไขมันเนี่ยจะบ่กินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สองตอน อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บคักบัดนี้ เหงื่อแตกเหงื่อแตนค่ะพี่น้อง ฮ้อนคักแฮงค่ะ ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เหงื่อออกฮอดนำแขน นั่นล่ะค่ะ มื้อนี้ก็มาในเมนู 30 กีบ หรือว่าผ้าขี้ริ้วเนาะค่ะ ซอยจุ๊ 30 กรีบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บคักขนาดค่ะ ก็ได้อิ่มแล้วค่ะ ได้มาตอนบักใหญ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิขอตัวลาล่ะค่ะ ถ้ากินมูมมามก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาก่อนค่ะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องน้อยๆ ได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ